นะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกับเพื่อนๆนะครับ ทางช่องทางนี้ที่เดิมเลย ที่เดิมเลยไม่ได้ไปช่องทางไหนเลย อย่าลืมนะ มีหลายคนครับ มีคำถามเกี่ยวกับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีไหม แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินของเนี่ยต้องเสียเงินไหมบางคนครับ มีเพจโจรเพจมิจฉาชีพทักไปเฮ้ยแบงค์ พี่อะ ทักไปแล้วแล้วมีคนเรียกเก็บค่าบัตรรับรองค่าบัตรรับประกันค่าบัตรจองคิวค่านู่นค่านี่ต่างๆนานา FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับ สวัสดีพี่แซดพัฒน์ครับเสียงชัดเจนขอบพระคุณครับนะครับ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับ แล้วคุณมีของเก่า คุณมีของอยากจะขายไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง พระเหรียญพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเนื้อผง คุณมีของเหล่านี้ คุณเอามาแลกเงินสด ผมต้องพูดแบบนี้เลยนะ คุณเอามาแลกเงินสดแต่ก่อนอื่น ใครดูอยู่ขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนนะครับ ใครดูอยู่ขอคนละหนึ่งแชร์พี่ตีหยิบเสื้อให้ผมหน่อย แชร์ก่อนนะ <coughs> แชร์ก่อนนะครับเอาใครดูอยู่คนละหนึ่งแชร์สวัสดีพี่สปีดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ยาหัดเทพครับ สวัสดีพี่ปราณี สวัสดีเสื้อสีน้ำเงิน สวัสดีพี่ช่างแก้วครับ สวัสดีพี่ช่างแก้วบอกว่าเสียงชัดแจ๋วชัดไหม เดี๋ยวแชร์ก่อน ใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์ เดี๋ยวผมมีเสื้อแจกไม่ว่าคุณจะอยู่ทาง TikTok นะครับ หรือว่าจะอยู่ทางบ้านฟ้า คุณดูตรงนี้นี่ ใครอยากได้เสื้อ แจกแค่2ตัวไม่ได้แจกเยอะ แจกแค่2ตัวไม่ได้แจกเยอะ FC ท่านใดอยากได้เสื้อนะครับ แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ เอาไปใส่นะครับ เช็ดมือสะอาด เช็ดตู้สะอาด ใครอยากได้นะครับ เพียงคุณกดแชร์ เราจะจับเฉพาะคนแชร์เท่านั้นครับ <coughs> จับรายชื่อเฉพาะคนแชร์นะ ขอบพระคุณครับปะ เรามาดูกันพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะ FC ท่านใดมีคำถาม ถามมาได้เลยนะครับ แบงค์มีคำตอบให้แน่นอน บางคนครับ มีของเก่า แล้วอยากจะขาย พี่รู้ไหมบางคนเนี่ย เอาเงินล้านเนี่ยไปวางไว้ข้างๆบ้าน เอาเงินล้านไปวางไว้ตรงทางเดิน พี่จูนบอกมีพระเหรียญมีพระเหรียญติดต่อมาได้เลยครับนะครับ คุณมีพระเครื่องพระเหรียญพระเก่าพระใหม่คุณติดต่อมาสวัสดีพี่ชาญสวัสดีพี่สุดารัตน์ครับนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนี่พี่ๆจ๋าพี่มีพระเครื่องพี่ดูดิเนี่ยถาดเนี้ยผมเช่ามาน่าจะหลายหลายแสนนะครับ <coughs> ถาดนี้นะครับ เช่ามา หลายหลายแสนใครดูอยู่เนี่ย มีพระเครื่องแบบนี้เนี่ย พี่ดูดิเนี่ย อย่างเงี้ย องค์นึงเนี่ยสวยๆองค์นึงใกล้ๆแสน เนี่ยแล้วมาทีไม่ได้มาทีละองค์ แบงค์เช่าที 2-3 องค์ เนี่ย คุณมีแบบเนี้ย คุณมีพระเครื่อง ติดต่อมาและมารับเงินสดได้เลย สวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครดูอยู่ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมสวัสดีพี่คณาศักดิ์ครับ ก็อย่างที่บอกครับ มีพระเครื่องมีแบงค์เก่าคุณติดต่อมาได้เลย และมารับเงินสดนะแบงค์รับซื้อรับเช่าเกือบทุกรุ่น นะครับ <coughs> ขอประทานอภัยนะครับว่า แบงค์รับซื้อแบงค์รับเช่าเกือบทุกรุ่นที่วงการนิยม บางคนมีพระเครื่องเยอะเลย บางคนมีเหรียญเยอะเลย บางคนมีแบงค์เยอะ แบงค์เก่าเหรียญเก่าแบงค์ก็ซื้อ และยังยืนยันว่าแบงค์รับซื้อให้ราคาดีแน่ๆ ให้ราคาดีแน่นอน บางคนเหรียญบาทขายได้อันละ100,000น่ะ เหรียญบาทเหรียญ2 บาทขายได้อันละหมื่นน่ะ เยอะไหมล่ะ มีแต่คนอยากจะขาย สวัสดีครับ FC ทาง TikTok สวัสดีพี่แก้วตาครับ FC จากทาง TikTok รับชมอยู่ไหนกันบ้าง FC จากทาง Facebook รับชมอยู่ไหนกันบ้าง พี่สุชัยบอกว่าได้รับเสื้อแล้วสวยงามมากขอบพระคุณครับ ใครอยากได้เสื้อต้องแชร์นะครับ สวัสดีพี่ชานิตาครับ นะครับสวัสดีพี่นลินทร์นะครับ รับชมอยู่ไหนพิมพ์บอกผมหน่อยนะ สวัสดี FC จากปราจีนบุรีครับ นะครับ สวัสดีครับโอ้โหไลฟ์รัวๆกลับงามๆเลยนะ ใครดูอยู่ก็วันนี้บ้านใครฝนตกมั่ง ที่บ้านใครฝนตกมั่งเอ่ย นะครับ ที่บ้านใครฝนตกมั่ง ใครที่ดูอยู่ ผมขอฝากหน่อย นี่อันเนี้ยวันนี้คุณเห็นอันเนี้ย ที่บ้านคุณเอามาขายผมได้ เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวขออนุญาตยกอันนี้วางแป๊บนึงนี่พี่ๆดูนี่ นี่คืออะไรเอ่ยนี่ใครรู้จักบ้าง พิมพ์บอกหน่อย ที่แบงค์หยิบมาคืออะไร เมื่อวานซื้อพี่ท่านหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ และรับเงินกลับบ้านหลายตังค์ต้องพูดแบบนี้ พี่ก็บอกว่าไปเจอมาจากในถังขยะ <coughs> ขออภัยนะครับ ไปเจอมาจากในถังขยะ ใครที่ดูอยู่แล้ว คุณมีแบบนี้เนี่ย อันนี้คืออะไรพี่ๆรู้ป่ะ นี่คือกระเพาะปลาเก่า สวัสดี TikTok เกือบ300ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่โอติแชร์แล้วขอบพระคุณครับ สวัสดีครับอ้าวใครดูอยู่ผมขอคนละไลค์รัวๆนะ สวัสดีพี่ขวัญใจครับ สวัสดีพี่อาปนีครับ สวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอน สวัสดีพี่ระดับบัง FC ครับพี่ช่างแก้วบอกว่ารับชมอยู่จากพัทลุงครับ นะครับ เหรียญ5 บาทเรือหงส์มีราคาไหมเหรียญ5 บาทเรือหงส์รัชกาลที่9มีราคาต้องเป็นปีพ.ศ. 2525 เท่านั้น ปีอื่นเนี่ยไม่มีราคา สวัสดี FC จากสักแก้ว สวัสดี FC จากนครศรีธรรมราชครับนะครับ ปีอื่นไม่มีราคา เหรียญ5เรือหงส์มีราคาต้องเป็นปี 2529 ย้ำนะครับ ต้องเป็นปี 2529 เท่านั้น ปีอื่นแบงค์ไม่ซื้อนะ บอกเลย ปีอื่นแบงค์ไม่ซื้อ และนี่พี่ๆดูนี่ FC ท่านใดที่ดูอยู่และที่บ้านคุณมีแบบนี้เนี่ย คุณเอามาขายแบงค์ได้ บางคนเฮ้ยนี่มันคืออะไรอะสัตว์ประหลาดเหรอ ไม่ใช่นะครับ นี่คือกระเพาะปลาเก่า กระเพาะปลาเก่าบางลูกบางใบใบละ20 ล้านใบละ30 ล้าน กระเพาะปลาเก่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของกินที่ฮ่องเต้ท่านทรงโปรด และมีความเชื่อครับ ว่าท่านใดที่กินกระเพาะปลาไปแล้วจะมีอายุยืน อันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของคนจีนนะแต่ใครมีเราไม่ต้องไปสนใจครับว่ากินอร่อยหรือไม่อร่อยพี่ผมบอกให้นะ ไม่อร่อยเลยจริงๆจริงๆกระเพาะปลาเนี่ยกินไม่อร่อยเลยเหนียวหยุยๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนเอ็นหมูอ่ะ เหมือนเอ็นหมูผมเคยต้มโลละ300,000นะเจโต้เนี่ย ลูกค้าหั่นไว้เลยหั่นไว้มันกินแล้วมัน หยุยๆยังไงไม่รู้สวัสดีพี่อัชราจากบุรีรัมย์ครับ สวัสดีพี่ปานีจากอุดรครับ พี่สมหมายบอกว่าเสาร์อาทิตย์ร้านหยุดไหมไม่หยุดนะครับคุณมาได้เลย คุณหยิบของคุณมาได้เลยคุณฟังผมนะบางคนครับอยากจะขายเหรียญอยากจะขายแบงค์ คุณติดของเก่ามาด้วย คุณอยากจะขายเหรียญคุณอยากจะขายแบงค์คุณลองดูซิที่บ้านเรามีพระเก่าไหม ที่บ้านเรามีเครื่องเงินไหมที่บ้านเรามีเครื่องกระเบื้องไหมที่บ้านเรามีของที่ ไอ้แบงค์มันตามหาหรือเปล่าคุณลองหยิบมาเพื่อเพิ่มโอกาสที่คุณขายได้ ผมพูดถูกไหมครับบางคนเนี่ยเดินทางไกลอ่ะไหนๆจะเสียค่ารถแล้ว <coughs> ผมพูดถูกไหม ไหนๆจะเสียค่ารถแล้ว คุณเนี่ย หยิบติดมามีพระอ่ะเนี่ยคุณดูนะอ่ะคุณฟังผมนะคุณเนี่ยหรือเจอกระเพาะปลาเก่าเนี่ย คุณก็เอามาขายได้แล้วผมพูดจริงเอามาและมาแลกเงินสดกลับไป บางคนครับอย่างเช่นพี่ท่านนี้ที่มาจากสุรินทร์พี่ก็บอกว่าไม่นึกไม่ฝันเลย และไม่เชื่อว่าของแบบนี้ของเหล่านี้มันจะขายได้และของเหล่านี้จะแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆมันมีร้านแบบนี้อยู่ด้วยเหรอบนโลกใบนี้ที่มันรับซื้อพวก เขาบอกว่ารับซื้อพวกขยะ นะครับเอาเป็นว่า FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วที่บ้านคุณลื้อเจอเนี่ยกระเพาะปลาเก่าไม่ว่าจะเป็นตัวเป็นไม้ปิงปองเป็นแผ่นจะว่าจะเป็นตัวถูกตัวแพงเนี่ยอย่างเงี้ยไม่แพงเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกปลาหางเดียวหรือว่าเต่าโอเนี่ยอย่างเงี้ยโลนึงเนี่ยถ้าเป็นไซส์ใหญ่โลละ 30,000 ถ้าเป็นไซส์เล็ก <coughs> ไซส์เล็กคือ2 ขีด 3 ขีดเนี่ย โลนึงอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 30,000 บาทใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีกระเพาะปลาเนี่ยอย่างเงี้ยโลนึงแสนกว่าบาท เนี่ยอย่างเงี้ยโลละแสนกว่าอย่างเงี้ยโลละแสนกว่าบางคนเนี่ยมีโคตรเยอะ บางคนเนี่ยเอาไว้อยู่ที่บ้านฝุ่นคักเลยเมื่อวานที่ซื้อมาเนี่ยเอาตรงๆนะฝุ่นดำปีเลย หยิบขึ้นมาเนี่ยมือมีแต่ฝุ่นน่ะ นะครับใครที่ดูอยู่คุณอย่าพลาด คุณอย่าพลาดคุณเชื่อผมนี่แล้วนี่พี่ดูนี่เนี่ย เวลาอย่างที่บอกครับ FC ท่านใดที่ดูเราอยู่แล้วคุณมีของอยู่ที่บ้าน คุณหยิบแบงค์มา คุณหยิบเหรียญจะมาขายคุณดูดิเฮ้ยมีพระเครื่องป่าวะ มีพระเครื่องแบบที่แบงค์ตามหาหรือเปล่าเนี่ยอ่ะพี่ดูนะจิ๋วแต่แจ๋วแบบเนี้ยบางคนบอกเฮ้ยแบงค์ เล็กๆแบบนี้แบงค์เช่าเหรอพี่สวยๆเม็ดหนึ่งหลักหมื่นนะ สวยๆเนี่ยแบบเนี้ยเม็ดหนึ่งหลักหมื่นบาทนะครับเนี่ยอ่ะคุณดูเนี่ย อ่ะนี่คือเม็ดแตงครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ <coughs> เป็นพระเครื่องที่ต้องบอกว่า จำนวนการสร้างจำนวนการผลิตเยอะมากๆเยอะจนซะจนแบบเอาตรงๆหลายๆหมื่นองค์สมัยก่อนเขาไม่เล่นอ่ะพี่ลอง <coughs> คันของแต่เมื่อคืนแล้ว นะครับสมัยก่อนเขาไม่เล่น เหมือนกับอะไรครับเหมือนกับพระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหมือนกับพระอีกหลายๆหลวงพ่อ ผมถามคุณหน่อยเนี่ยคุณเจอแบบนี้เหรียญเนี่ยอย่างเงี้ยผมเช่ามา 50,000 อ่ะ 45,000 หรือ 50,000 ก็ไม่รู้เนี่ย คุณเจอแบบนี้สัก10 เหรียญล่ะ เราไม่รู้หรอกครับที่บ้านคุณเนี่ยจะวางของพวกนี้ไว้ แบบไหน บ้านคุณครับจะมีพระเครื่องที่มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้หรือเปล่าและผมบอกเลยนะ พระเครื่อง มีราคาเกือบทุกจังหวัด ไม่ว่าบ้านคุณจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยผมพูดกับคุณแค่นี้ เหนือใต้อีสานออกตก พวกนี้มีการเล่นหาพระเครื่องหมดพระเครื่องมีเกือบทุกจังหวัดครับ90%ของคนไทยนับถือศาสนาพุทธครับแต่ ขึ้นอยู่กับอะไรพี่ๆรู้ไหมครับ ขึ้นอยู่กับว่าที่บ้านของเรา มีอะไรอยู่คุณพ่อคุณแม่ เก็บอะไรไว้ให้พวกเรา คุณมีพระเครื่อง คุณติดต่อมา คุณมีพระเก่าพระใหม่พระเหรียญคุณติดต่อมาและบอกเลยนะบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เก็บ บางคนเนี่ยถามมาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหม มาได้เลยครับอยากเอาพระเครื่องมาดูแต่เล่นไลน์ไม่ได้มาได้เลยครับ คุณหยิบพระเครื่องของคุณ แล้วคุณเดินทางมา หาแบงค์ มารับเงินสดกลับบ้าน นะครับ พี่กำชัยบอกว่าอยู่บุรีรัมย์ครับ อยากเอาพระที่มีไปให้เช็คราคานะครับ พอมีราคาแต่ไปไม่ถูกนะครับ คุณปักหมุดเลย คุณปักหมุดเลยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับ สาขาสี่ย่าน คุณมารับเงินสดและผมยืนยันครับด้วยเกียรติของผมเอง แบงค์รับซื้อจริงและประเมินราคาฟรีแน่นอน อย่าไปเชื่อ ต้องพูดว่าไงอ่ะ อย่าไปเชื่อพวกมิจฉาชีพที่คุณลองส่งเหรียญบาทเหรียญ5ไปให้มัน คุณลองส่งพระเครื่องไปให้มัน แล้วมันประเมินราคา 700,000 800,000 500,000 ล้านหนึ่ง มันเป็นการที่ต้องบอกว่าไงอ่ะ เอาเงินมาล่อ มันเป็นการที่ทำจิตวิทยากับเราทำให้คนเราเนี่ย พี่น้องเรามีความอยากได้เงินอยู่แล้ว ผมพูดถูกไหมมีความอยากได้เงินอยู่แล้ว แต่พี่ฟังผมนะครับ การที่เราจะได้เงินมันจะต้องมีเหตุผลและมันจะต้องสมเหตุสมผล คุณคิดว่าเงิน500,000เงิน700,000หายากหรือหาง่าย พิมพ์บอกผมหน่อยครับ เดี๋ยวผมรอครับ ไม่รีบครับ คุณคิดว่าเงิน500,000เงิน700,000หาง่ายหรือยาก พี่พิมพ์บอกผมหน่อยสำหรับแบงค์เข็มเพชรหาโคตรยากนะครับสำหรับผู้พี่หาง่ายไหมพี่วัฒนาบอกว่า มาแล้วกลัวไม่ซื้อ หากพี่กลัวว่ามาแล้วผมไม่ซื้อ พี่กลัวจะเสียเวลา พี่ฟังผมนะ พี่ลองส่งรูปมาประเมินราคากับแบงก์ก่อน อย่าเพิ่งเดินทาง สวัสดีพี่บุญเชนครับ อย่าเพิ่งเดินทาง ส่งรูปมาประเมินราคาบางทีอ่ะคุณอาจจะหยิบมาไม่ถูกอย่างก็ได้ ของที่บ้านอาจจะมีเงินล้านวางอยู่แต่ไอ้อย่างเงี้ยไอ้แบงค์ไม่ซื้อหรอกไอ้อย่างเงี้ยไอ้แบงค์ไม่ซื้อหรอก ผมบอกให้นะครับ คุณลองดูให้ดีครับ ของเหล่านี้มีอยู่ทุกบ้านแล้วนี่ผมหยิบนี่ดูนี่ใครจะไปคิดว่าพระแบบนี้ก็มีราคา ผมเคยซื้อได้ทีนึงเนี่ย400 องค์นี่เล็กไหมเล็กไหมอ่ะเงิน500,000ถึง700,000หายากหาง่าย <coughs> ขออภัยนะครับไอวันนี้คันคอมากเลยนะครับ ส่งรูปมาได้เลยนะครับ add ไลน์ @bank0840721303 นี่แล้วคุณนี่พาร์ทเนื้อดินนี่เนี่ยพิจิตรเนี่ยอย่างเงี้ยองค์หนึ่ง 3-4 พันเนี่ยผมเคยเจอที 300-400 องค์แล้วคุณคิดว่าองค์ละ 3-4 พัน 300-400 องค์จะเป็นเงินเท่าไหร่ ใครดูอยู่ช่วยกดไลค์รัวๆช่วยกดหัวใจให้ผมหน่อย ขอบพระคุณครับ และพี่ๆฟังผมเนี่ยพี่ๆดูนะ พระเครื่องที่อยู่ที่บ้านคุณแปรเปลี่ยนชีวิตได้ พี่ๆเชื่อผม มีพระเครื่องมีแบงค์มีเหรียญติดต่อมา แล้วพี่ๆดูนี่แป๊บหนึ่งสักครู่นี่หยิบทุกวัน หยิบโชว์ทุกวันหยิบขึ้นมาให้ดูทุกวันและเป็นเครื่องยืนยันว่า แบงค์เนี่ยรับซื้อนะโอ้ยเจ็บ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 แบงค์เนี่ยรับซื้อและจ่ายด้วยเงินสดนะครับสวัสดีพี่นภาพรครับสวัสดีนะครับอ่ะสวัสดีคุณเหมียว นะครับสวัสดีคุณเหมียวนะครับอ่ะใครที่เป็น FC ผมก็ทักทายกันหน่อยนะเดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเข้าร้านนะครับนี่เขาบอกว่าเงินแสนเงินล้านหายากมากโอ้สวัสดีลูกพี่ครับ สวัสดีลูกพี่ครับลูกพี่แป๊วครับลูกพี่อนิวัฒน์สุรินทร์วงศ์ครับสวัสดีครับลูกพี่ครับสวัสดีครับไปมาแล้วลูกพี่บอกไปมาแล้วขอบพระคุณลูกพี่ครับที่เมตตาครับขอบพระคุณครับลูกพี่ที่เมตตามาเยือนครับขอบพระคุณครับสวัสดีพี่บางมานนะครับเหรียญบาทเรือหงส์มีราคาไหมบาทเรือหงส์เนี่ยเล่นแต่แบบพระเศียรตรง กับพระเศียรขวางหักเป็นแบบพระเศียรกลับเนี่ยมันยังไม่มีราคามันพบเจอได้เยอะ มันพบเจอได้เยอะของพวกนี้และพี่ๆดูนี่ พี่เหรียญขัดเงา เหรียญ10 บาทเหรียญ2 บาทขอบคุณพี่แป๊วครับขอบคุณครับลูกพี่ครับเหรียญ2 บาท เหรียญที่มีราคาการเล่นหา ฟังผมให้ดีคุณดูนะ10 บาทเหรียญนี้เนี่ยราคา10 บาทมา แบงค์รับซื้อนะสวยๆเหรียญละหมื่น เนี่ย สวยๆเหรียญละ10,000แบบนี้ สวยๆก็10 บาทขายได้10,000เหรียญขัดเงาพี่ดูดิแล้วเวลามาที มีหลากหลายวาระมาทีเจอทีเจอทีละเป็นถาดๆแบบนี้ ใครที่ดูอยู่นะครับผมขอฝากหน่อย ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยหน่อยได้ไหมกดไลค์รัวๆนะครับสวัสดีพี่อภิรมย์ครับว่างๆจะมาที่ร้านมาได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันย้ำนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านมาได้เลย 8:30 นถึง 5 โมงเย็นอยากไปเจอตัวจริงมาได้เลยครับนะครับตัวจริงฉีดยาแล้วไม่ดุ นะครับพี่ดอกปลายบอกว่าคุณแบงค์เข็มเพชรรูปหล่อเราเป็น FC กันมาหลายปีนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีพี่นาลีครับ สวัสดีทุกท่านเลยเอาใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะและ ชุดสุดท้ายช่วงสุดท้าย FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วท่านใดมีคำถาม ถามมาได้เลยอย่าลืมนะคุณมีเหรียญ คุณเอามาขายผมคุณมีแบงค์คุณเอามาขายผมใครที่อยากขายเหรียญขายแบงค์คุณลองนึกดูดีๆที่บ้านเรามีของเก่าอย่างอื่นปะวะ ที่บ้านเรามีพระเครื่องปะวะที่บ้านเรามีเครื่องเงินปะวะเข็มขัดเงินเครื่องเงินของเก่าผมพูดจริงนะของเก่าเนี่ยมันมีเป็นร้อยๆชนิดนะที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆอ่ะ และมันขายได้บางคนเขาคิดว่าไอ้สิ่งที่ไอ้แบงค์มานั่งพูดมานั่งพร่ำมานั่งคุยกับ FC ในทุกๆเช้าเนี่ย มันคือการมโนขึ้นมาเอง ไม่รู้จะมโนทำไมและ ไม่รู้จะมานั่งหาก จะบอกว่าไงหากเราไม่รับซื้อจริงผมจะมานั่งคุยทำไมไอ้ทุกๆเช้าแบบเนี้ย ผมเอาเวลาไปเปิดร้านผมเอาเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวผมเอาเวลาไปกินข้าวไม่ดีกว่าเหรอ และหลายๆคนที่มาแล้วขายไม่ได้ กราบนะตรงนี้เลย อย่าบ่นหนูเธอหนูอยากซื้อทุกคน วันหนึ่งมีคนมาที่ร้านวันหนึ่งประมาณ300ถึง400คิวขั้นต่ำนะตอนนี้ ผมเปิดบริการเนี่ยจ่ายเงินสดวันหนึ่งหลายๆล้านทุกๆวัน เพราะของ100แบงก์ก็เช่าของ10,000แบงก์ก็เช่า ของ100,000แบงก์ก็ซื้อของ1,000แบงก์ก็ซื้อ คือซื้อทุกราคา เครื่องรางเล่นไหมเครื่องรางต้องดูนะครับ เล่นบางอย่างบางอย่างก็ไม่มีราคาบางอย่างไม่ใช่บางอย่างไม่มีราคาบางอย่างผมก็ไม่เล่น จะไปหาจริงๆครับมาได้เลยครับร้านพี่ใกล้สถานีรถไฟไหมใกล้สถานีรถไฟสามเสนครับ นะครับ ส่งเหรียญให้ประเมินแต่มีใบรับประกันก็ กราบชี้แจงตรงนี้เลยครับ FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่ แล้ว มีการส่งรูปมาประเมินราคาไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ทาง TikTok ทางบ้านฟ้าทางบ้านเขียวทางบ้านดำบ้านแดงบ้านส้มบ้านอะไรก็แล้วแต่ จำคำแบงค์ไว้ ไม่ได้เป็นเฉพาะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณคนเดียว อย่า โอนเงินให้กับโจรโดยเด็ดขาด อย่าโอนเงิน เด็ดขาด100ก็อย่าไปโอน เพราะตัวผมเองพูดกับพวกพี่ๆอยู่เสมอครับแบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรี บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เสียเอา FC จ๋าเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ย400 500 คน คนที่ทราบแล้วว่าแบงค์เข็มเพชรเนี่ยประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผมรบกวนพิมพ์รับทราบแล้วกดหัวใจให้ผมหน่อย พี่แล้วแชร์ไปเพื่ออะไรรู้ไหมครับเป็นการทำบุญเลย พี่รู้ไหมไอ้คอลเซ็นเตอร์ไอ้แก๊งพวกเนี้ย วันวันหนึ่งเนี่ยมันได้เงินจาก เอาจากผมคนเดียวอย่างอื่นไม่ต้องอะจากที่ใช้ชื่อแบงค์เข็มเพชรเนี่ย วันหนึ่งไม่น่าจะต่ำกว่า 50,000 ถึง 100,000 บาท แชร์ไปครับรับทราบให้ผมหน่อยครับเพราะว่ายังมีคนแก่ต้องพูดแบบนี้ดีกว่ายังมีคนแก่ยังมีคนสูงอายุ ที่ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับโลกออนไลน์ เป็นคนแก่ที่เป็นญาติเราเป็นอะไรของเราเนี่ย พี่ฟังผมนะ ช่วยเตือนเขาหน่อย ไม่ได้เฉพาะแบงค์อย่างเดียว ทุกๆคน ทุกๆคนว่าในโลกออนไลน์อย่าไปโอนเงินให้ใครซี้ซั้วเขามีอะไรนะ โอนเร็วอะไรนะ โอนเร็วอะไรไม่รู้อะเนี่ยที่โครงการของตำรวจเพิ่งออกมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นการที่เขาออกมาป้องปรามนะครับ ว่าอย่าไปโอนเงินนะเฮ้ยตอนเนี้ย ผมว่ามิจฉาชีพมันน้อยลงนะ ที่น้อยลงเนื่องจากอะไรรู้ไหมมันปิดด่านจริงป่ะ <coughs> มันน่าจะปิดด่าน ใช่ไหมนะครับ